โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาดูรถดั้มที่ชุมพรกันบ้างครับพี่น้องเอ้ย เราเคยเห็นรถดั้มที่จันทบุรีกันมาเยอะแล้วครับนะฮะวันนี้บุกมาที่ชุมพรครับนะฮะ จะมาให้เพื่อนๆได้ดูการปรับแต่งของรถดั้ม ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรกันบ้างห้าตันกว่า คันนี้ห้าตันหกครับโอ้โห คันนี้ไมตี้ครับคันนี้ใส่เกียร์ ใส่เกียร์โฟนะฮะ ดู แม่เจ้าสุดยอดจริงๆห้าตันกว่านะฮะดูครับโอ้โหแหนบแทบลากพื้นเลยครับตรงเตงสูงนะครับ ตรงเตงสูง แหมห้าตันหกนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ลูกยงลูกยางปิ่นหมดเลยครับดูดิ โอ้โห นี่ ห้าตันหก สุดยอดแท้ครับนะฮะ รถดำสายชุมพรนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันคันนี้รถใครเอ่ยครับเนี่ย เติมยางหลังเท่าไหร่เอ่ย ร้อยสามใช่ไหมอ๋อลมยางร้อยสามนะครับดูสิ อู่ไหนครับ อู่ราชาเพลาลอยหรืออู่ไหนครับอู่นี้เลยใช่ไหมโอ้โห อู่ราชาเพลาลอยนะฮะ อือหือช่วงล่างนะครับต้องบอกว่าสุดจริงๆนะฮะ คันนี้ใช้ยางเป็นเป็นบิดโตน โอ้ ใช้สองสองห้าด้วยนะครับ โอ้โห แจ๋วมากเลยอะดูดิคันนี้หนักมากนะครับ ต้องบอกว่าสุดจริงๆอือหือห้าตันหกร้อยแปดสิบนะครับคันนี้เป็นเกียร์โฟเกียร์โฟนี่ใช้ของอะไรครับ เกียร์ไทเกอร์เนาะแต่เครื่องไมตี้ใช่ไหมคันนี้ สุดแจ่มเลยพี่น้องเอ้ยดูดิ โอ้หนักไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยนะฮะเรามาดูคันต่อไปครับคันนี้เป็นโฟวิน นี่ แน่นอนเลยครับ คันนี้สี่ตันใช่ไหมฮะเป็นโฟวินครับ คันนี้ใช้คัสซีของอะไรครับป๋า
คัสซีของ คัสซีของไมตี้เอ็กระวางคันร้อยหก
อ๋อ ไมตี้เอ็กระหว่างคัน
ร้อยหก
ร้อยหกอืมถ้าว่าตัวนี้เป็นโฟเลยใช่ไหมฮะ
เป็นฮะก็คือเป็น four wheel ตัวนี้ใช้ slow เพื่อเอากำลังมัน
อืม
อนาคตน่าจะเป็น four อยู่
อ๋อครับผมโอ้โห คันนี้ละเครื่องเดิมไหม
เครื่องเดิมครับ
คันนี้เครื่องเดิม
อันนี้ทดเฟืองท้ายเบอร์แปดสามเก้าเพื่อจะเรียกกำลัง
อ๋อ
เพราะเราคำนวณรอบล้อแล้วแปดสามเก้าวิ่งหลังหนนก็ได้
ครับ
ลุยก็ได้
อ๋อ
ลงไปบ่อดินยิง slow ขึ้นมารถหกล้ออายเลย
อ๋อ
ใช่
เครื่องเดิมแล้วเกียร์เป็นของอะไร
เกียร์ร้อยหกครับ
เป็นเกียร์ร้อยหกเนาะ
คันนู้นเกียร์ไทเกอร์ใช้โซ่คันนี้ใช้เฟือง
อ๋อ
โบโบโตต้า
โอ้ มีเกาะโบด้วย สุดยอดพละกำลังก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยแหม แจ๋วมากนะฮะ ไว้มีโอกาสนะครับนะจะมาถ่ายคลิปรถดั้มแถวแถวชุมพรให้เพื่อนๆได้ดูพลังเขาบ้างนะเห็นเขาบอกว่าสายรถดั้มแถวแถวชุมพรนี่บินเหมือนกันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะมีแบบบินได้ด้วย อ๋อบินได้ด้วยนะครับเขาบอกว่าความแรงนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะฮะ เขาบินได้ด้วยนะครับนี่ฮะโอ้ทรงเขาสูงใหญ่มากนะครับ กระบะส่วนใหญ่ที่นี่นะฮะส่วนมากเขาก็จะทำให้เป็นทรงสูงนะ ถ้าเป็นรถดั้มทางสายจันทบุรีเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ ทรงเตี้ยประมาณแค่นี้นะครับแต่ที่เนี่ยเขาทำคอกสูงขึ้นไปเลย ขอถามสเปคหน่อยครับ กว้างเท่าไหร่สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าตัวนี้กว้างร้อยสี่
ประมาณเอา
ร้อยสี่สิบแปด
กว้างร้อยสี่แปด
ยาวสองเมตรสามสิบห้า
อ๋อสองเมตรสามห้านะครับอ๋อความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่
ครับผม แปดสิบครับ
แปดแปดสิบอ๋อ โอ้สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย มาจากราชาเพลาลอยทั้งนั้นเลย แสดงว่าอู่นี้ก็ทำรถดั้มมาไม่น้อยเลยนะเนี่ย โอ้โหรถคอกก็จัดได้รถดั้มก็จัดได้นะครับนะฮะ แต่ว่าที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นดั้มไฟฟ้า ใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดั้มไฟฟ้านะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเขาจะ ยกดั้มกันนะครับเขาจะเทหินเททรายกัน นี่นะ
ตัวนี้จะเป็นแหนบพิเศษสองชั้น
ไหนครับขอดูนิดนึง
ครับตัวนี้
อ๋อนี่ไง
อยู่ชั้นบน
ใช้วิธีการซ้อนแหนบสองชั้นโอ้โห แหนบอยู่บนเพลานะครับนะแหนบสองชั้นนะครับนี่ชุดแหนบเขา
ปกติเขาจะห้อยถ้าไม่มีแหนบชุดนี้
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาชมคันต่อไปครับ คันนี้ดามคัสซีช่วยนะฮะด้านหลังนะครับมีการดามนิดนึง ดามตรงช่วงนี้กับช่วงนี้นะครับ อ่าจากนี้ไม่ไม่มีดามนะครับ อ่าตรงนี้ยังไม่ได้ดามเขาดามเฉพาะช่วงที่เป็นช่วงโค้งนะครับ แจ๋วมากดูทรงแหนบครับ รถดั้มนะครับ สายชุมพรนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอ้โหแบกกันหนักมากเลยฮะดูดิแอร์เลยครับแต่ละคันแต่ละคันนะ มาเรามาชมคันต่อไปครับนะฮะคันนี้ ดีแม็กครับดีแม็ก โอ้โห ทำไมทำไมเขาใช้ยางยี่ห้อนี้ครับป๋าเขาไม่ใช้ เอ็กซ์ ซี ดี เหรอครับหรือว่า
เออเราเราไม่ได้วิ่งสายไกลครับ
อ๋อคือเรายางยางนี่ก็คือเราไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเลือกยี่ห้ออะไรเพราะเราเราวิ่งสายใกล้เนาะ
วิ่งใกล้ครับ
โอ้
มีคนใช้ดันหลบคันนี้
อืม
ดันหลบเบอร์สองสองห้า
นะฮะ ดันหลบก็มีแล้วก็คันนู้น คันนู้นก็เป็น
พี่โจทย์
บิโตนอย่างเงี้ยนะฮะนี่ดันหลบสองสองห้าขอบสิบห้า อือหือ ดีแม็กครับคันนี้ฮะ
คันนี้มันบินได้คลัตช์คลัตช์สองชั้น
คันนี้ใช่ไหมที่ว่าบินได้
remap อ่า remap ยก
รี remap ด้วย
ครับ map
สายหมกเลย
เอ่อ map ด้วยยกคลัตช์คลัตช์ทองแดงสิบหกก้อน
โอ้โหโกซีรีส์ครับดูนี่ฮะ ไม่ธรรมดาเลยคันนี้เขาว่าแรงมากนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสนะผมจะไปถ่ายคลิปที่เขาทอยดินกันนะครับ คงจะโหสนุกไม่เบานะครับเพราะรถที่นี่เขาบอกว่ามีแต่แรงๆกันทั้งนั้นเลย จากการสังเกตดูนะครับก็คือกระบะเขาเนี่ยจะทรงกว้างแล้วก็สูงนะครับ แล้วก็ยาวด้วยนะฮะ แหนบคันนี้ก็จะเป็น แหนบอยู่ใต้เพลาเนาะใช่ไหมฮะอ่าใช่ครับแหนบอยู่ใต้เพลา อ่าทรงแหนบก็จะต่ำนะครับ ไม่แต่ก็ทุกกันได้สุดยอดเลยครับ โอ้ นี่ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่เป็น ดัมไฟฟ้านะครับ แม่เจ้า หนักมากๆนะครับต้องบอกว่าหนักมากๆเครื่องยนต์คันนี้แต่งมานะครับ แต่งมาก็ปกติแล้วนะครับนะฮะถ้าเครื่องยนต์ไม่แรงเนี่ยนะครับนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะอืดนิดนึงแหละแต่ถ้ารถดั้มเนี่ยถ้าเขาแต่งมานิดนึงเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันต้องมีพละกำลังที่ดีนิดนึงเวลาขึ้นจากบ่ออะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้ได้พละกำลังก็จะต้องแต่งเครื่องยนต์กันหน่อยนึงนะฮะ สำหรับคันนี้ รีโวครับคันนี้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี โอ้ยดูดูทรงกระบะเขาดิ สูงมากนะครับ อือหือ ทรงกระบะเขาสูงมากเลยสูงจริงๆแหละนะฮะ ซึ่งผมเคยเห็นแต่ต่ำๆนะครับนะฮะแต่อันนี้สูงมาก โหต้องบอกว่าใส่ของได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ดัมไฟฟ้าเนี่ยก็คือยกไหวไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะใส่หนักแค่ไหนเราก็ยกได้
เอ่อก็ประมาณนั้น
เคยเคยลองไหมเคยลองแบบหนักๆแล้วอย่างนี้ก็กี่ตันเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ระดับ
สี่ตันกว่าครับ
สี่ตันกว่าก็ยกได้สบาย
ก็มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อมันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมอืมเดี๋ยวเราจะมาดูการยกดัมนะของน้ำไฟฟ้ากันนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ถือว่าหนักนะเนี่ยใส่สี่ตันกว่าได้เนี่ย สุดๆจริงๆเหมือนกันนะมาเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ การปรับแต่งคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นรีโวครับ แหนบอยู่ใต้เพลาเหมือนกันเสริมแหนบมามีแหนบสิบสองแหนบสิบแปดหรือสิบหกนี่แหละครับนะฮะเยอะอยู่พอสมควร คันนี้เปลี่ยนเฟืองท้ายไหมครับ
เปลี่ยนครับ
ใช้เฟืองท้ายของอะไรเอ่ย
ของของเอลเลยครับอ่าสิบสี่หนึ่งครับ
ใช้ของ L สิบสี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
อืม เครื่องยนต์สองจุดสี่ ปรับแต่งเครื่องยนต์ไหม
ไม่ครับ
เดิมๆเอ๊ะแล้วเกียร์เรื่องระบบเกียร์ฮะเราใส่เกียร์
ครับคาดเลยก็เดิมหมดเลยครับ
slow เกียร์ไอเกียร์ เกียร์อะไรนะเกียร์ slow อยู่กลางไหม
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่
อ๋อก็คือเป็นเป็นตัวเดิมของเขาเลย
เดิมหมดทุกอย่างเลยครับยกเว้นเปลี่ยนเปลี่ยนเพลาลอยอย่างเดียว
ทดลงลงเฟืองท้ายทดเฟืองท้ายครับ
อ๋อเราทดเฟืองท้ายให้ได้แรงอย่างเดียว
ว่ามันเป็น ถ้าเป็นสิบสี่หนึ่ง
ครับ
เดิมของมันต้องเป็นสิบสองสี่สาม
ครับอ๋อ
ก็
มาเปลี่ยนเป็นสิบสี่หนึ่ง
เราลงเฟืองท้ายเพื่อให้ได้กำลังแค่เฟืองท้ายอย่างเดียวพอเนาะ
ให้เพื่อได้ขึ้นบ่อดินรอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วปกติที่ว่าไปทอยดินกันหนักๆเลยเนี่ยมันจะขึ้นรอดเหรอครับหรือรอด
รอดครับแต่บางครั้งก็ต้องเลี้ยงชาร์จนิดนึง
ก็ช่วยนิดนึง
ก็ซื้อมาแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้เปลี่ยนที
จ้า โอเคนะแต่คันนี้เห็นว่า มีหม้อแบตสองลูกเนาะ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าบางทีลูกเดียวเนี่ย ไฟมันหมดก่อน
ไม่ทัน
มันไม่ทันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม สุดยอดเหมือนกันนะฮะดูดิรีโวนะครับ แจ๋วมากโหกระบะเขานี่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สูงด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งมาเจอรถดั้มสายชุมพรนะครับนะที่นี่อำเภอท่าแซะนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละคันของเขานี่โอ้ยดูดิ บรรทุกได้สะใจจริงๆนะครับนะฮะ แหม ส่วนใหญ่แล้วผมจะได้เห็นที่เขายกดั้มนะครับนะฮะชุดยกดั้มเนี่ยก็จะเป็นชุดเกียร์ฝากนะฮะหรือไม่ก็ปั่นหน้าคลัตช์บ้างแต่ที่เนี้ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่เป็นดั้มไฟฟ้าเนาะ ส่วนใหญ่นะครับ อือหือ
อันนั้นก็ดำเหมือนกันครับ
คันนี้กระบะเดิมดั้ม ปาดเขาเอาไว้ทุกอะไรครับป๋าเนี่ย
ทุกหินเหมือนกันครับไปทุกไม่ทันวันนี้
อ๋อ โอ้โห วางคานมาแล้วก็เอากระบะเดิมยกดั้มได้เลยนะฮะ เป็นดั้มเป็นน้ำไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับได้ครับเหมือนกัน
ปรับแต่งมาจากไหนเอ่ยอย่างคันนี้
โบะราชาเลยราชา
ก็ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมครับอู่ราชาเพลาลอยปาด วางคานใหม่นะฮะ ดูดิ มิตซูครับคันนี้ฮะ โอ้สมบุกสมบัติ
เอาเดิมก็สี่ตันสี่ตันห้าสบายสบายเหมือนกันครับ
ห้าตัน
ก็ใส่ได้
บรรทุกสูงสุดห้าตันกว่าครับ
คันนี้นะ
ครับ
บ้า
ลากพ่วงลากรถไถลากแมคโคร
เพราะว่าเรากุข้างๆก็เหมือนว่าเราก็เป็นกระบะดีๆนี่เองเนาะเราอเนกประสงค์ได้เลยนะเนี่ยนะคันนี้เนาะ ทุกไม้ด้วยนะฮะทุกหินดินทรายได้ด้วยอ๋อส่วนด้านหลังนี่เขาทำเป็นฝาท้ายนะครับคล้ายๆรถดั้มเลยนะฮะนี่ครับ โอ้โหต้องบอกว่าสมบุกสมบันไม่เบาเลยนะครับคันนี้นะฮะนี่ฮะ ก็บรรทุกได้เหมือนกัน อือไม่เบาครับไม่เบา เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการเทหินกันนะฮะ โอ้คันนี้มีไม้ด้วยต้นเบลเลอร์เลย
มาไม่มาไม่ทัน ไอ มาทุกหินไม่ทัน
ครับ
ลากไม้
เหรอ
มาไว้
อ๋อลากไม้มาด้วยกันเลยมาบรรทุกหินก็ไม่ทันครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาชมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชมรถที่เอ่อเขาใช้ดั้มไฟฟ้านะครับ ยกดั้มกันนะครับ ถอยเข้าไปนี่ไม่รู้จะยุบหรือเปล่าฮะเนี่ย ที่ดินแลหนืดๆอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาละครับนะฮะเดี๋ยวเราลองชมกันนะครับคันนี้เป็นรีโว ทรงสวยนะครับนะฮะทรงสวย ดีแม็ก คันนี้ก็ โตโยต้าคันนี้น่าจะเป็นไมตี้นะฮะ โอ้โหนุ่งกับไมตี้ครับ ส่งได้เลยครับนะฮะคันนี้นี่สูงใหญ่บึกบึนคันนี้เป็นโฟวินนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็ ข้างหน้า โอ้โห ใส่เพลาเลยฮะด้านหน้าคันแข็งเลยเนาะอย่างนี้เนาะ เป็นชุดแหนบเลยเนาะโอ้โห ใส่โช้คอีกหนึ่งต้นอยู่ตรงนี้ ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สายลุยสายลุย ป๋าคันนี้ก็ไมตี้เหมือนกันใช่ไหมครับ ไมตี้นะ สวยงามครับมาเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่าเขาจะเทกันแบบไหนอย่างไรนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชมกัน คันนี้โฟวินครับโอ้โห แหละว่าจะลุยน่าดูนะฮะโฟวินก็ดีนะครับสำหรับรถดั้มเนาะเราจะมั่นใจนะครับ แต่ถ้าคันไหนไม่โฟวินเนี่ยถ้าดินยุบๆนะโอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะฮะ แอนเลยครับดูดิฮะ <laughs> สี่ตันกว่านะครับ อือหือ อ่ะเรามาดูการเทดินกันครับ ไม่ใช่ดินดิครับเทหินครับนะหินคุก เขาจะเทหินคุกครับ เอาละขยับแล้ว โอ้โฟวินคันนี้แจ่มมากครับ เอาแล้วครับเอาโฟวินลงไปดูก่อนครับ เป็นยังไงกันบ้างพี่น้องเอ้ยตามไปดูเร็ว นี่อ่ะนี่อ่ะ โอ้โหเสียงแฮดเลยเหมือนกัน อ๋อ อาจจะเทราดใช่ไหมฮะ แหม แน่ไม่เบานะฮะ อ้าวดำเลยครับ เป็นดำไฟฟ้านะครับ โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว แจ๋วครับแจ๋ว นี่ไม่เบาเหมือนกันโหย ฝีไม้ลายมือป๋าก็ไม่เบาเหมือนกันนั่นเนี่ย โฟวินนะฮะ ส่งได้เลยครับส่งได้เลย โฟวินเนี่ยค่อนข้างที่จะบึกบึนแล้วก็แข็งแรงนะครับ แจ๋วครับแจ๋ววันนี้ได้มีโอกาสนะฮะมาถ่ายคลิปรถดั้ม ที่อำเภอท่าแซะนะครับจังหวัดชุมพรนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยฮะสำหรับทีมงานรถดั้มนะครับ ปรับแต่งช่วงล่างที่อู่ราชาเพลาลอยนะฮะ แจ๋วครับโอ้โห สูงใหญ่มากนะฮะเห็นไหมครับ มาเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับ ว่าคันต่อไปจะเป็นอย่างไร น่าจะยุบนะครับผมมองแล้วเนี่ยนะฮะ อาจจะมีอาจจะมียุบครับ <laughs> อาจจะมียุบ <laughs> จะยุบไหม หืม มี มีมียุบมียุบไหมคิดว่าจะมียุบไหมผมว่าน่าจะมียุบนะ <laughs> เพราะที่จะแลอ่อนๆหน่อย <laughs> เอาละเรามาชมกันครับไมตี้ครับ
กระบะเดิม
กระบะเดิมครับนะฮะ มันทุกได้สะใจเลยครับคันนี้ครับต้องบอกว่าสุด เอาเรามาดูกันฮะกระบะเดิมครับหนักด้วย ยุบไหมเอ่ย ยุบก็ไม่กลัวครับแมคโครอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ มาเรามาดูกันนะครับ เป็นเกียร์โฟร์ครับคันนี้ครับ โอ้โห ยกหน้าเลยครับไปได้ครับไปได้ แน่นอนจริงๆครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ถอยได้สุดเหมือนกัน โอ้ดินยังแข็งพอฮะยังช่วยได้ครับนะฮะเป็นกระบะเดิมนะครับ เอาแล้วฮะจะออกไปรอดครับจะจมครับ จะออกไม่ได้ครับนะเพราะว่ายุบครับ กระบะเดิมครับกระบะเดิม
ไป slow ไป slow
เอา นี่โอ้โหยกล้อเลยแน่นอนจริงๆฮะ แหมกระบะเดิมอ๋อเขาปูปูด้านในด้วยนะครับนะฮะ
อย่างนี้ฝังฝังดำเข้าไป
อ๋อเราก็กูด้านในกระบะด้วยนะครับ เฮียอย่างนี้ชุดประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าทำกระบะด้วยแล้วก็เป็นชุดยกดั้มด้วยเนี่ย
ตัวนี้ทำกระบะด้วยปกติบาทกระบะเดิมผมรับอยู่ห้าหมื่นสาม
ครับ
เท่ากันทั่วไปอยู่แล้วแต่มันมีเสริมตัวนี้ก็เพิ่มไปอีกแค่หมื่นห้าครับ
อืม โอเค เอาครับสำหรับรีโวครับ สองจุดสี่ มา เรามาชมรีโวกันบ้างครับพี่น้อง
คันนี้น้ำหนักน้ำหนักตามบิน
<laughs>
มันแปดตัน
อ๋อ
รวมรถ
ครับ เอาเรามาชมรีโวกันบ้างครับรีโวครับเอาฮะเอาฮะ เอาครับเอาครับ อ่าได้อยู่ได้อยู่อ่ายกไฟฟ้าครับค่อยๆยกครับยกเรื่อยๆ อ้าวเดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อย มาเสียงท่อเล้าใจดีเหลือเกิน โอ้โห ท่อออกข้างครับโอ้โห โอ้โห สวยครับทรงสวยครับ รีโว สองจุดสี่ ครับ ทางแข็งดีครับนะฮะ ทางใช้ได้ครับ อันนี้หม้อแบตสองลูก สวยครับ รีโวฮะ รถรุ่นใหม่คัสซีใหญ่แน่นอนเลยนะครับพละกำลังได้ด้วยนะครับ สบายสบายใช้เพลาลอยด้วย ก็ถือว่าสายลุยอีกหนึ่งคันเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ท่อออกข้างแจ๋วเลยครับ สวีกระบะดัมซิ่งนะครับ โหกระบะเขากว้างมากครับนะฮะกว้างแล้วก็สูงด้วย เรามาดูคันนี้ครับ เขาบอกว่าคันนี้แรงครับ ดีแม็กโกซีรีส์ครับ มีมงมีแมปด้วยนะฮะ โอ้โห เสียงเขาโหดไม่เบา โอ้โห ยกล้อครับ โอ้โห โอ้โห แน่นอนจริงๆ <laughs> สุด โอ้ย โอ้โห ดังกุ๊บเลย โอ้โห โหดจริงครับโหดจริง อือหือสุดจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ เสียงโหดมากเสียงโหดมาก มันดังกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กครับ ไม่รู้ว่าดังอะไร โอ้โห สุดจริงๆคันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถเป็นอะไรฮะ เสียงว่าเสียงดังแก๊ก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 นะครับ เท้าบิด เหรอ โอ้ สุดยอดแท้ <laughs> โอ้เพลาบิดเลย โอ้โห เขาโหดจริงครับ อือเขาโหดจริง สุดยอดแท้คันนี้ มันมันเป็นอะไรครับ
ยอยขาดแล้ว
อ๋อยอยนะฮะยอยทนไม่ไหว
รอคนอ๋อแล้วละเลย
โอ้โห ยกได้ยกหน้าได้จริงๆคันนี้ โอ้โห แรงจริงๆ
เต้า ถ้าเต้าไม่ขาดอ่ะมันก็ไม่นั่นนี่เต้าเต้าแหนบมันขาดไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อเต้าแนมันขาดใช่ไหมฮะ
ครับ เต้าแหนบมันขาด
อืม
เล่นเยอะ
แหม
ถ้าเต้าเนี่ยไม่ขาดมันก็
ก็ยอมใจเลยเหมือนกันนะครับคนขับนี่แรงจริง
แต่ว่า ยังไงก็ยกล้ออย่างเดียวแล้วก็
เออนี่อย่างน้อย
ๆครับ
นี่อย่างน้อยไปวิ่งงานด้วยกันยกล้อตลอด
อืมอืม ครับโอ้โห
ยัดไม่ได้
เอ๊ะ ยอยนี่ใช้ของอะไรเอ่ย
ย่อยย่อยเดิมครับย่อยพอลอยธรรมดา
ยอยเดิมใช่ไหม อืม
แต่ว่า
นี่
โอ้ไล่รอบแล้ว
เนี่ยนี่ประโยชน์ของของ A-arm ที่ต้องสร้างใส่เข้าไม่
คือกันไม่ให้เพลาบิด
กันให้พอพลิกใหญ่พอพลิก
เพราะว่าอ่า
มันช่วยได้เยอะ
ใช่ครับ
เราสร้างไว้อันเดียวก็ได้ตรงไหนที่มีช่องว่างล็อกไว้
อ๋อ อืมใช่ครับเพราะว่ายึดเพลาไว้เพื่อไม่ให้เพลาบิด
ครับ
จะช่วยได้อีกระดับหนึ่งเพราะ A-arm จะเป็นตัวยึดไว้เนาะ
ครับ
อ๋อ เฮียต้องจัดให้ใหม่แล้วแหละ
ใช่ <laughs> ตัวนี้เต้าแหนบ จริงๆมันต้องเชื่อมท่าท่าแนวนอนกับเพลา ถ้าเชื่อมแนวตัดมีโอกาสแบบนี้ ถ้าเชื่อมแนวแนวแนวแบบนี้นะมันจะล็อกเข้าแบบนี้
แต่แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะเหียแรงมาก โอ้โห
ยกล้อทุกรอบพี่เพราะว่าทำงานมัน
ครับ อืม แต่ตอนนี้คือตัวยอยมันทนไม่ไหวก่อนไง
พอเรา ใช่
มันเลยบิดขาดก่อน
เพราะว่า เวลาทำงาน
ครับ
มันยกล้อทุกรอบเวลาออกตัวมัน
เครื่องเหียแต่งมาเหมือนกัน
ก็นิดหน่อยครับ
อืมค่าใช้ของอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
คลัตช์ใช้ของปอมันตีสิบสิบหกก้อนทองแดงล้วนครับ
เกียร์เดิมไหม
เกียร์เดิมครับ
อืมแล้วเรามีสโลว์ไหมฮะ
สโลไม่มีครับ
เดิมๆเลยโอ้แล้วเฟืองท้ายเราใช้
เดิมๆส่วนท้ายใช้เฟืองแปดครับ
เฟืองแปดอ๋อแปดสามเก้าอ๋ออัตราการทดเราสูงเนาะ
แปดสามเก้า ใช่
โอ้ ที่นี่เขาไม่ค่อยใช้เป็นเกียร์สโลว์อยู่ตรงกลางนะครับนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้โอ้แต่ก็ถือว่าแรงนะเนี่ย แรงไม่แรงเดี๋ยวเหียไปดูคลิปนะ <laughs> ผมถ่ายทันพอดีนะฮะเดี๋ยวเหียดูคลิป
ตอนนี้ยกเยอะ ยกอย่างเดียว
โอ้อันนี้ยกประจำอยู่แล้วนะเนี่ยถึงได้ฉายามานะฮะโอ้โหรีวิวตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วก็บอกว่าคันนี้ยกแน่นอนจริงๆยกจริงๆนะครับ แต่ว่ายอยทนไม่ไหวเนาะ แล้วเราจะแก้ไขไงได้ครับเนี่ย
ลากครับ
อย่าลากไปนั่นนะ
งอเดี๋ยวเราลากใหม่
ตั้งองศาหน่อย
ตั้งองศาใหม่นะฮะโอ้โหเฮียเขาแรงจริงๆครับคันนี้ครับต้องบอกว่าสุดจริงๆเอาละฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเนาะ มาชมรถดั้ม ที่จังหวัดชุมพรกันบ้างนะครับนะฮะ ก็เรามาดูกันว่า ทางสายรถดั้มของทางอำเภอท่าแซะเนี่ยฮะจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับนะฮะเขาก็มีการปรับแต่งรถที่ไม่เหมือนกับทางจันทบุรีสักเท่าไหร่นะ ก็ เท่าที่ผมเห็นคือกระบะดั้มนะครับจะสูงอ่ะมีกว้างมียาว แล้วก็เป็นชุดดั้มไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ทางสายจันทบุรีที่ผมเห็นเนี่ยคือจะเป็นชุดปั่นหน้าคลัตช์แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ฝากนะฮะ ชุดปั่นน้ำมันยกดั้มซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าจะเป็นชุดหน้าคลัตช์หรือว่าเกียร์ฝากอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาจะใช้เป็น น้ำไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็จะ ใช้โฟวินของป่าลากครับ จะใช้โฟวินลากก่อน
เป็นอย่างนี้ครึ่งพันแล้วนะว่าครับผม
อ้าวอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวเดี๋ยวเทก่อนเทก่อน หินยังไม่หมดครับ ก็จะใช้โฟวินลากครับ เอาละครับนี่ฮะทีมงานเดียวกันก็ต้องช่วยกันครับ แต่คันนี้เขาบอกว่าบินประจำครับต้องยกหน้าประจำอยู่แล้วครับอันนี้เขาบอกว่ายังจิบจิบนะครับโอ้โห อยากไปถ่ายตอนงานงานจริงๆครับงานลุยจริงๆครับแหม เขายกล้อได้จริงๆนะครับคันนี้ครับต้องบอกว่าสุดจริงๆ